เกมนี้เหมาะสำหรับบุคคลอายุ 20 ปีขึ้นไปผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
ทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกแล้วกับวัยรุ่นเบ็ดบาทนะฮะมากับ Forge of Wealth นะครับไปกันเลยดีกว่านะวันนี้ หมุนยาวๆไหลๆกันไปเลย คือในแฟนเพจเราเนี่ยมีคนบอกว่าเกมเนี้ย เป็นเกมที่เข้าฟรียากที่สุด ไม่รู้ว่าจะจริงไหมแต่เขาบอกว่าไหลนอกดีมาก <coughs> อาการคันคอเล็กๆน้อยๆนะฮะ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝนฟ้าไม่ค่อยดี โลมาโอเค ค้อนโอ้อะไรไม่แตก อ้าว เอ้าเน็ตกระตุก เอ้าเน็ตกระตุก แล้วได้เงินเฉยอะไรเนี่ย <laughs> เอ้าไม่แตก คืออะไรเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 8ชิ้นเหรอ โอ้ยยกแผงมาอีกแล้วคูณ2มา12 24โล่ ไม่หมวกก็ ดาบน่าจะแพงหมวก โอ้ยหมวกก็มาค้อนค้อน เอ้า เริ่มงงๆแล้วกับเกมนี้ ค้อนนะครับค้อนนะครับลงสักที เอา เอา เอาว้าวยาวอีกแล้ว มา ได้น้อยแต่ได้นะ หมวกก็ลงอุ้ยหมวกทอง25ก็แพงอยู่นะ น่าจะเป็นดาบหรือเปล่าที่แพง20หมวกน่าจะแพงกว่าหมวก25ลงมาอีกอันนึงสวย คนแคะ โอ้โหไม่ลงด้วยตะหนวดตะหนวดสวย นี่เป็นเกม PG ที่อาจจะไหลดี สัก หนึ่งในเกมนั้นนะที่อาจจะไหลดีอาจจะนะ พูดไว้ก่อน เอ้า สวยคูณ2เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้าวไม่ลง คือผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้ามันแตกก็คือแตกถ้ามันไม่แตกก็คือไม่แตก ถ้ามันไหลก็คือมันไหลถ้าไม่ไหลก็คือไม่ไหลเท่านั้นเอง ลงมาสิครับ ลงมาอีก โอ้ย น้อย มาอีก มาอีก ผมเล่นไม้10นะ บอกไว้ก่อน โอ้ย อยากให้มันแบบ แตกแบบเวอร์วังหน่อยอะอยากให้คนได้เห็นแบบช็อตเด็ดๆหน่อย ยอมเสียหน่อย มาสิครับ มาสิครับ อ้าว ไม่ไหลละ ไหนบอกเกมไหล ไหลตัว ไหลดาบ มาอยู่ สวย 40 ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่ คูณไหม คูณ คูณอีกไหม สวย หมวกมาอีกอันนึง หมวกสีทองอะ อุ้ย อะไรก็ได้มาก่อนเลย หมวก โอ้โห หมวกอันเดียว 216 ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่ มา ลงอีก ลงอีก ลงอีกสิครับ ลงอีก หมวกทอง อุ้ย 75 รางวัลก้อนโตเลยครับ ต่อยาว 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 50 มา มา มาสิครับ มาสิครับ ใบไว้ โอ้โห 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 ยาว มาแล้ว โอ้โห คุ้มปะเนี่ย คุ้มอยู่ คืนทุน สวย คูณเท่าไหร่ คูณ6 เย็ดแค่ ว้าวยาวแต่ลงอยู่ก็ไม่แย่ ไม่แย่ มา คูณไหม โอ้โห อีกทีเดียว อ้าว ไม่ต่อด้วย ลงสิครับ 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 มา มา อีกหนึ่งดอก เอ้า เหลือตัวหนึ่ง ขาดตัวเดียว คือมีแต่คนบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เข้า free spin ยากมากนะฮะ ผมไม่อยากจะเจอสักหน่อยว่าไอ้ที่มันยากๆมันแค่ไหนเชียว โอ้ไม่ลงอีกทีนึงอะ คูณ2 90 น่าจะเข้ายากจริงแหละ โอ้โห ได้น้อยแต่ได้นะ ลงสิครับ แตกสวย อ้าว มาอยู่ เต็มเต็มเฮ้ย ไหนบอกเข้ายากเข้าหรือเปล่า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 ไม่เข้าเว้ย หมวกทองก็ได้ scatter ก็ได้อะไรก็มาก่อน หมวกทอง scatter อือหือลุ้นชิบหายไม่เข้าอีก มาสิครับมาสิครับลงหน่อยลงหน่อย อยากเห็น free spin ข้างในแล้วเป็นไงดาบ50เอ้ย โอ้ไม่ลงอีกแล้ว ลุ้นมากเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย เยี่ยวก็ปวด ก็ไม่ลงสักที เจอกันหน่อย ขาดอย่างละตัว scatter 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 ฉันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะรอเขาเข้าเนี่ย ก็เอาจริงนะ เท่าตัวเหมือนปั่นไปก็เท่าตัว <laughs> ถ้าไม่เข้า scatter น่าจะไม่อันนี้น่าจะไม่กำไรเลย เกมนี้เหมาะสำหรับบุคคลอายุ10 ปีขึ้นไปนะครับ โอ้โห มันไม่เข้าก็คือไม่เข้าอะเนาะ บางคนกดทีเดียวมันเข้าก็คือเข้าอะ เอ้าไม่แตกด้วย ดาบมา โล่ซ้ำ ค้อนตบท้ายเสียผู้ โอ้โหทีเดียว ฉ่ำ480ไม่แย่ไม่แย่ ค้อนสิครับ อ๋อเข้าใจละคือมันต้องลงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอะแล้วมันจะถ้าลงซ้ำอีกดอกมันจะคูณครับ นี่ไงคูณเห็นไหม คูณ2สังเกตตั้งนาน กว่าแบบ จะไป50ยังเท่าทุนอยู่เลยนะครับไม่ลงเลย สีชมพูหูย หัวใจอะ ไม่อย่าว่าวนานอย่าว่าวนานขอหน่อยขอหน่อยเพื่อน มาหน่อยสิเพื่อนมาหน่อย มาหน่อยเถอะ เอ้ย ลุ้นอย่างอยู่ลุ้นเลยไม่ลงด้วย ช้ำ โอ้โหไม่ลงอ่ะไม่ต่ออ่ะ โอ้โหไม่ เอ้ยต่ออยู่ เออ ได้น้อยแต่ได้นะ ไปกันยาวๆยาวๆยาวๆ เมื่อไหร่จะเข้าสักทีรอตั้งนานแล้วเนี่ย ลงสิโอ้โหอีกทีเดียว สวย มา โลโอเค ไงต่ออ่ะ ไงต่ออ่ะไม่ลงไม่ลงเออเต็มแผง ครับน่าจะมีคูณเนาะถ้าคูณนี่แบบวิฉ่ำเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ยนานไปเปล่ากลับมาหน่อยสีชมพูอ่ะ เฮ้ยสีชมพูอ่ะ โอ้ไม่มา เออสวยคูณ2มาคูณอีก เอ้า ไม่ต่ออ่ะ ลงสิครับลงสิครับลงสิครับ เออนี่แหละ เอออีกดอกนึง ไม่ต่อไม่ต่อไม่ต่อเลย เอาไม่ลากเบ้ายาวแล้ว ลากยาวอย่างนี้ มา เต็มแผง โอ้7 บาท โคตรน้อยเลย หมวกสวยอุ้ย45เอ้ยมาหรือเปล่าลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยาก ได้ไม่มา scatter เพื่อนรัก เออ อย่างนี้สิครับ รอตั้งนาน เอ้ยคูณล็อกเปล่าวัยรุ่น สวยเต็มหน้า อุ้ยตะลุงหนวดสวยเย็ดเข้ อุ้ยเก็บเอาคูณมาเก็บก่อน โอ้3 4 2เอาคูณมาเก็บก่อน คูณไม่สำคัญ ดาบอุ้ยตัวแพงตัวแพง คูณ15 50อุ้ย500ป่ะ500สิครับ โอ้ยโอเคอยู่นะ free spin หนักอยู่ เออ สวยหัวใจอะหัวใจหัวใจ เออ คูณอีกคูณอีกเออคูณโคตรสวยเลย เออคูณอีก มาไหม คูณ16 136หลายบาทเลยหลายบาทเลย มาอีกไหมมาอีกไหมต่อยาวๆเลยครับต่อยาวๆเลยครับ เอ้ย อุ้ยเต็มแผงไหมยกแผงคูณ22ยกแผง โอ้ไม่คูณซ้ำวะ266โอเค อุ้ยได้แบบโอ้ได้แบบนี้สบายแล้ว คูณเก็บคูณหน่อยเก็บคูณหน่อย โอ้ยแต่ก็โอเคอยู่โอเคอยู่ไม่แย่ไม่แย่ สวย เออเก็บคูณมาอีกคูณ30แล้วครับ โอ้ย ยาวๆอ่ะยาวๆอ่ะวันนี้ บวกกันแบบยาวๆอ่ะ มาอีกหน่อยมาอีกหน่อยมาอีกหน่อย เอ้ยเต็มแผง เต็มแผง สีชมพูเออเต็มแผง3 4 13 442ครับ เป็นพันแล้ว ลงสิลงสิอุ้ยดาบของแพง ของแพง อุ้ยของแพง อุ้ยโล่ซ้ำอุ้ยของแพงอุ้ยเป็นหมื่นปะเนี่ย เท่าไหร่อะ โอ้โห สวยสับเลย2280สุดจัดสุดจริง เออ เอ้าไม่ลง โอเคครับสำหรับวันนี้4193อะขอบคุณสำหรับที่รับชมนะครับวันนี้ผมสะใจมากเลย ลงดีจริงวันนี้ลงแบบสับๆเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะสวัสดีครับ